ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่สี่แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ ไลน์ แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของกิจกรรมโซเวียตครั้งที่สองนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่เรือชุดใหม่นะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่คลิปนี้ออกมาช้านะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลก่อนหน้านี้ก็ยังมีบ้างนะครับที่ยังผิดนะครับวันนี้ถือว่า น่าจะครบแล้วน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับการที่คลิปออกมาช้ามันก็ได้ผลประโยชน์ทางนี้นะฮะ แต่พี่จะไม่ออกมาทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะเยอะไปนะครับดังนั้นจะทยอยมาวันนี้เป็นของเบลารุสนะครับเอาลำแรกมาก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้ตาราง tier ของคุณอูซางิฉบับที่หกสิบสองออกแล้วนะครับแล้วก็มีเรือใหม่อยู่ในนั้นด้วยนะถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับปกติของแกเนี่ยจะต้องรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากกิจกรรมจบไปแล้วแกถึงจะออกตาราง tier นะครับซึ่งมาดูกันนะครับว่าแกจะให้ราคาเรือในกิจกรรมนี้เนี่ยขนาดไหนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการฟาร์มการเก็บกิจกรรมนี้ให้ครบนะครับว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับช่วงต้นนะครับก็เอาอะไรที่มันสั้นๆรวบรัดก่อนนะครับช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งมีกิจกรรมตอบคำถามนะครับก็ถ้าตอบครบเจ็ดวันเนี่ยก็ถือว่าได้ของรางวัลครบแล้วตอบผิดไม่เป็นไรนะครับกลับมาตอบใหม่ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถูกนะฮะสุดท้ายคือเขาอยากจะแจกนั่นแหละนะครับ เรื่องที่สองนะครับกิจกรรมครั้งนี้มีโปร Lucky Bag ด้วยนะครับราคาโดยมาตรฐานของมันก็ประมาณ พันหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าน้องซื้อตามช่องทางที่ถูกได้มันก็จะได้ลดนะครับอย่างเช่น PowerPay นะฮะซึ่ง Lucky Bag ครั้งเนี่ยได้เพชร สองพันยี่สิบเอ็ด เมตรจริงๆถ้าตามราคาคือมันคุ้มแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีสุ่มหนึ่ง skin ที่เป็น skin ใหม่นะครับ skin ในครั้งนี้ทั้งหมดก็จะเป็น skin ของโซเวียตชุดใหม่แล้วก็มีชุดเก่าบางลำที่ได้ skin ใหม่ด้วยนะครับก็อันนี้คือ skin ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ไม่มี Light ทู ดี นะครับดังนั้นการสุ่มมันก็จะ น่าเสียดายนิดนึงที่มันเหมือนไม่มีรางวัลใหญ่ถ้าใครอยากได้เพชรแล้วแบบอยากจะสุ่มเป็นของแถมเป็น skin อ่ะก็น่าซื้อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน เรื่องที่สามนะครับก็มี dom เซตใหม่ของโซเวียตนะครับก็ราคาประมาณพันหน่อยๆนะถือว่าถูกมากนะครับก็ซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันแล้วกันนะครับ เรื่องที่สี่นะครับจะมีเรือที่ได้รับ quest เรือเลขาใหม่นะครับก็คือ Glasgow นะครับตอนนี้คือสามารถทำได้แล้วนะครับแต่อีกลำหนึ่งเนี่ยยังไม่มาก็คือเบลารุสเบลารุสจะเข้าวันที่สิบสองนะครับใครที่กาชาได้เบลารุสแล้วนะครับก็รอวันที่สิบสองค่อยคลิกนะครับก็จะมี quest เรือเลขาให้ทำนะฮะ เอาละมาเข้าเรื่องนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจริงๆมันผ่านมาตั้งหกวันแล้วนะครับมันเหลือเวลาอีกประมาณแปดวันนะครับก็จะไปจบวันที่สิบสองเวลาบ่ายสองโมงนะครับใครที่ยังได้เรือไม่ครบก็ยังมีเวลาอยู่นะครับอันนี้คือเรือทั้งหมดจริงๆก็คงจะทราบกันแล้วว่ามีลำไหนบ้างนะครับก็มีคีลอฟนะครับมีเบลารุสมีทารินอันนี้คือ super rare สามลำนะครับตัวที่ต้องหาจากตู้กาชาเท่านั้นก็มีคีลอฟกับเบลารุสนะครับทารินฟาร์มได้ซื้อได้นะครับที่ระดับ elite นะครับก็จะมีสามลำนะครับสองลำหาได้จากตู้กาชาเท่านั้นนะครับก็จะมีเกลมยาชีนะครับแล้วก็มูมันส์นะครับแล้วก็น้องกอมกี้นี่เป็นกิจกรรมสะสมแต้มนะครับ หนึ่งหมื่น แต้ม แล้วก็มีเรือหนึ่งลำนะครับที่เป็นเรือเก่าในโซเวียตครั้งที่แล้วนะครับก็คือปาเมียสเมียคูเลียนะครับตัวนี้สามารถ retrofit ได้ซึ่งเก่งขึ้นมากเลยนะครับ คือพอเห็นแบบนี้นะครับเรือระดับ elite บางลำเนี่ยตอนที่มันมาใหม่ๆมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าสักวันหนึ่งเขาหยิบมัน retrofit ขึ้นมามันกลับเก่งเวอร์เลยนะดังนั้นพี่ว่าไม่ควรพลาดนะถ้ามีโอกาสเก็บได้ควรเก็บนะครับเรือระดับ elite ทั้งหลายเนี่ย เอาละเรามาถึงขั้นรีวิวแล้วนะครับมาเริ่มลำแรกกันก่อนเลยนะลำแรกนะครับเป็น Battleship นะครับชื่อว่า Sovetskaya Belorussiya นะครับหรือก็คือเบลารุสนั่นเองนะครับลำนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่พี่น้อง Battleship ตระกูลโซยุตนะครับโซยุตยังไม่มานะครับคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เวอร์วังที่สุดของชาตินี้นะครับก็เอาไว้ครั้งหน้าน่าจะมานะอาจจะเป็นมาพร้อมกับกิจกรรมโซเวียตครั้งที่หนึ่ง rerun ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับโซยุต สำหรับลำนี้นะครับคุณอูซังิเซนเซเนี่ยให้อยู่ tier ศูนย์เลยนะครับถือว่าปัจจุบันการจะขึ้น tier ศูนย์นี่ถือว่ายากมากเพราะว่าคู่แข่งเยอะนะครับก็มาดูกันแล้วกันว่าทำไมถึงได้ไปอยู่ tier ศูนย์นะครับ เหตุผลของคุณอูซังินะครับเขาให้ว่าหนึ่งนะครับค่า reload ที่ดีกว่าโรซิยาที่อยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ status โดยทั่วไปและความสามารถโดยทั่วไปนี่คือพอกันแต่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่าก็ควรจะได้ tier ที่สูงกว่าถูกต้องใช่ไหมฮะตอนนี้ปัจจุบันโรซิยาอยู่ tier หนึ่งนะครับอดีตก็เคยอยู่ tier ศูนย์มาก่อนแต่ตกชั้นไปนะครับ เหตุผลที่สองของคุณอุซงินะครับก็บอกว่าเรือลำนี้เนี่ยมันอึดมากเลย Status เอช พี ตั้งต้นเกราะที่เป็นเกราะแบบ Heavy นี่ก็อึดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใน skill เนี่ยมี heal ถึงสองก๊อกนะครับ ถ้า เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ heal ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบในหนึ่งการต่อสู้นะครับ ดังนั้นเขาเลยบอกว่ามันอาจจะเทียบชั้นมหาราชได้เลยนะครับ มหาราชปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเรือที่อึดที่สุดนะครับ เหตุผลที่สามนะครับ ในรอบการต่อสู้รอบที่สามเป็นต้นไปเนี่ยก็จะสามารถ buff ให้กับเรือกองหน้าโดยไม่สนชาตินะครับ กองหน้าทั้งหมดรับความเสียหายลดลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เหตุผลที่สี่นะครับ ถือว่าเป็นเรือที่สารพัดประโยชน์นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งใน พี วี อี นะครับ พี วี พี แล้วก็จะเอาไปตีม็อบตีบอส หรือเอาไปลุย Operation Siren เนี่ยคือได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นการอยู่ tier ศูนย์ของคุณอุซงิเนี่ยไม่น่าจะเกินความจริงนะครับ ดังนั้นลำนี้ก็ควรเก็บไว้ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ได้ไปเนี่ยพี่ถือว่าชีวิตน้องจะสบายมากๆเลยนะครับลำนี้ มาดูรายละเอียดโดยคร่าวๆนะครับ ลำนี้เป็น Battleship นะครับ ถ้าดู status กับการแสดงผลส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ามาตรฐานเรือชั้นดี Battleship ดีๆลำหนึ่งนะครับ ไม่มีจุดตำหนิไม่มีข้อด้อยเท่าไหร่นะครับ ถามว่าตำหนิจะมีตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกก็คงจะเป็น Anti-Air ที่ไม่ได้สูงนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่า luck ก็อยู่ในระดับกลางๆ ก็ไม่ได้สูงมากอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ อย่างอื่นดีหมดนะฮะ มาดู skill นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill สีแดง เมื่อยิงปืนหลักมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษนะครับเป็นก้อนน้ำแข็งตกลงมาสอง wave นะครับก้อนน้ำแข็งนี้สามารถลดความเร็วเป้าหมายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาทีนะครับแล้วก็สามารถสร้างสถานะน้ำท่วมได้ด้วยนะครับ skill นี้เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นของโรเซียนะครับโรเซียเนี่ยจะมีน้ำแข็งที่ตกมาจากข้างบนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ยิงไปจากด้านหน้าเนี่ยอยู่หลายชุดเหมือนกันนะครับแต่ของเบลารุสด้านหน้าไม่มีนะครับจะตกมาจากข้างบนสองรอบนะครับถือว่าเน้นไปทางน้ำแข็งตกนะฮะซึ่งแต่ละนัดของมันเนี่ยก็ถ้าเลเวลเต็มนะครับก็ประมาณ สองพัน นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีเงื่อนไขอีกนะครับหาก skill น้ำแข็งอันนี้ไม่ติดนะครับก็จะเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะยิงได้อีกหนึ่งรอบนะครับตรงนี้ก็จะหายไปนะครับก็สังเกตว่าค่าต่อต้านอากาศยานของเบลารุสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับก็คือได้ได้ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย นั่นเองก็ถือว่าทำให้ anti-air เนี่ยใช้ได้เลยนะครับดังนั้นไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ถือว่าดีทั้งสิ้นนะครับยังไม่พอนะครับถ้าเบลารุสติดเพลิงไหม้ติดไฟขึ้นมานะครับและ เอช พี มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดระยะเวลาการติดเพลิงไหม้ไป สาม วินาทีนะครับถือว่าเป็นของแถมที่ดีพอสมควรนะครับมาถึงเงื่อนไขต่อไปนะครับถ้าเบลารุส เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะฮิวตนเอง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี ภายในเวลา แปด วินาทีเป็น regen นะครับก็จะฮิวนานนิดนึงแล้วแหละตรงนี้แต่เดิมเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่น่าจะมีการปรับตอนนี้เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะสังเกตว่ามันจะไม่ฮิวไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะถูกต้องแล้วล่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากในเกมตรงๆเลยนะครับพี่ไปลองใช้มาแล้วมันมันถูกนะครับ เบลารุสสามารถฮิวตนเองได้สองครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับถือว่ามีสองก๊อกกันแหละก็คืออึดอยู่แล้วใช่ไหมแถมยังฮิวตัวเองได้อีกนะครับเรือที่ฮิวตัวเองได้ที่เป็น battleship นะก็มีโมนานะในอดีตก็ถือว่าเป็นเรือที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับแบบนั้น แล้วถ้าเทียบกับมหาราชเนี่ยมหาราชมันอืดจริงนะครับแต่มันฮิวตัวเองไม่ได้นะต้องอาศัยฮิวของคนอื่นนะครับสำหรับเบลารุสที่ถือว่า ถือว่าดีเลยล่ะนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือถ้าต่อสู้รอบที่สามเป็นต้นไปนะครับอันนี้คือมีการปรับนะครับก่อนหน้านี้เราเข้าใจตามวิกินะครับบอกว่าสองรอบเป็นต้นไปอันนี้คือรอบที่สามเป็นต้นไปนะครับจะทำให้กองหน้านะครับชาติไหนก็ได้ทั้งหมดเนี่ยรับความเสียหายลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น buff ที่ดีมากๆนะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยมันใช้ใน พี วี พี ไม่ได้นะ พี วี พี ถือว่าเป็นรอบแรกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรือที่ถ้าพูดถึงการฟาร์มเนี่ยการลง พี วี อี เนี่ยก็ถือว่าทุก skill ครบเครื่องหมดนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับว่าเบลารุสเนี่ย skill ไม่ได้มีการล็อกชาติเลยนะสามารถเอาไปแจมกับชาติอื่นๆได้หมดนะครับแต่ว่าเผอิญว่าตัวเองเนี่ยเป็นโซเวียต ไม่สามารถรับ buff จากชาติอื่นได้นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ส่ง buff ให้กับชาติไหนเลยก็คือถือว่ายืดหยุ่นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น battleship ที่ใช้ง่ายลำหนึ่งนะครับถ้ามีติด ไอ ดี ไว้เนี่ยจะหยิบได้ง่ายมากจะเอาไปเซตทีมอะไรเนี่ยก็ถือว่าสบายสะดวกสบายนะครับเรื่องที่สองนะครับ สำหรับโซเวียตบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยกองหลังของโซเวียตเนี่ยมีกันแค่สามลำนะครับถ้าจะใช้ทีม full โซเวียตเนี่ยยังไงก็ต้องมีลำนี้นะครับขาดไม่ได้เลยลำหนึ่งก็คือโรซิยาลำที่สองก็คือเบลารุสนะครับลำที่สามก็คือกันกุตนะครับกองหลังสามลำเป็น battleship หมดเลยนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยโซยุตมาแน่นะครับลองเดาสิว่าเรือลำไหนจะถูกแทนที่ด้วยโซยุตนะครับพี่เดาว่าน่าจะเป็นกันกุตนั่นแหละเพราะกันกุตเป็นเรือระดับ elite เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ากันกุตเนี่ยมี buff ชาติถ้าจะมาแทนกันกุตได้ โซยุตก็น่าจะมี buff ชาติเช่นกันนะครับ buff ทีก็น่าจะทำให้โซเวียตเนี่ยเก่งไปเลยนะพี่คิดอย่างนั้นนะครับ เรื่องที่สามนะครับ skill น้ำแข็งตกของเบลารุสเนี่ยมันเหมือนกับของโรซิยาใช่ไหมครับจากที่พี่ได้ทดลองใช้มานะ skill น้ำแข็งตกเนี่ยคือถ้าใน พี วี พี น่าสนใจมากนะครับมันจะตกที่กองหลังคือเรือทั้งสามลำที่อยู่กองหลังเนี่ยจะโดนกันไปคนละนิดคนละหน่อยก็คือมันมันลงตรงนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสนาม พี วี อี เนี่ยลุ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนั้นจะมีศัตรูไหมมันไม่ได้จะลงหัวศัตรูเลยนะครับมันจะลงเฉพาะที่พื้นที่นะครับถ้าใน พี วี พี เนี่ยยังไงก็เข้ากองหลัง ตอนนี้ก็จะมีน้ำแข็งสาม wave นะครับของโรซิยา wave หนึ่งของเบลารุสสอง wave นะครับซึ่งทั้งคู่ก็คือโอกาสติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทั้งคู่นะครับดีไม่ดีถ้าทำสูตรยิงเร็วๆนะโหน้ำแข็งจะตกมาแบบถี่มากตึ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 กกองหลังน่าจะอยู่ยากเหมือนกันนะครับไม่แน่นี่อาจจะเป็นแนวทางของทีม พี วี พี โซเวียตในอนาคตก็ได้นะครับ มาดูเกียร์กันบ้างนะครับ ปืนของเบลารุสเนี่ยเท่าที่พี่สังเกตมานะครับทั้งของคุณอุสงิและสำนักอื่นๆนะครับเขาแนะนำปืนที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยพี่รู้สึกว่าเรือลำนี้สำหรับปืนนะค่อนข้างยืดหยุ่นพี่ว่าสามารถใช้ต่อเกราะเป้าหมายได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเร่งให้เร็วหรือว่าจะเอาแรงอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้ายิงพลาดไปก็มี buff anti-air นะครับถ้ายิงติดนะครับก็จะมีน้ำแข็งตกนะครับถ้ายิงพลาดนะครับถึงยิงช้า buff anti-air ก็ยังคงอยู่นะครับก็เหมือนว่ายืดระยะเวลาให้ buff anti-air ของตัวเบลารุสเนี่ยอยู่ได้นานๆก็เอาปืนที่ยิงแรงๆไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ทั้งยิงติดและยิงไม่ติดนะครับ สำหรับคุณอุสงินะครับเขาแนะนำกระบอกนี้มานะครับเป็น Triple สี่ศูนย์หก แบบวิจัยสามนะครับเป็นกระสุนเจาะเกราะแบบพิเศษอันนี้จะยิงช้านิดนึงนะครับแต่ว่าความแรงแต่ละนัดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเขาแนะนำกระบอกนี้มา ซึ่งสำหรับพี่นะครับถ้าเราเอาไปฟาร์มบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเน้นยิงเร็วก็ได้นะครับเน้นติดท่าชุดพิเศษเอาน้ำแข็งตกเยอะๆนะครับก็จะใช้กระบอกที่ยิงเร็วก็ได้นะครับพี่แนะนำทางกระบอกซ้ายนะครับหรือถ้าน้องสามารถผลิตปืนลุงได้หลายกระบอกแล้วไม่ต้องแย่งกันใช้ปืนลุงก็ได้นะครับปืนลุงเนี่ยทั้งแรงทั้งเร็วนะครับแต่ว่ามันทำยากก็เข้าใจนะครับ หรือถ้าเป็นน้องๆผู้เล่นใหม่นะครับจะใช้ Triple สี่ศูนย์หก ม่วงก็ได้นะครับนี่เป็นกระสุน เอช อี นะครับความแรงของมันเนี่ยไว้ใจได้แต่มันเป็นสีม่วงไงมันได้ค่า status น้อยนะครับมันได้แค่ยี่สิบห้าเท่านั้นเองมันจะทำให้ผลของ skill น้ำแข็งมันเบาลงไปนะครับ สรุปเรื่องปืนของเบลารุสนะครับก็คือมีได้หลายแนวทางนะครับจะยิงเอาแรงๆไปเลยก็ได้หรือจะเอาติดท่าพิเศษก็เอาแบบยิงเร็วๆก็ได้นะครับหรือจะเอาตามเกราะของเป้าหมายก็ได้นะครับถ้าน้องจะไปยิงเกราะ medium แล้วก็เกราะ heavy เนี่ยน้องก็ควรพกกระสุน เอ พี ไปนะครับถ้าน้องจะไปปะทะกับเกราะ light เอากระสุน เอช อี ไปนะครับ ก็โดยหลักการประมาณนี้ละกัน ส่วนเกณฑ์อื่นถือว่าเป็นมาตรฐานของ Battleship เลยนะครับอย่างปืนรองเนี่ยใส่เพื่อได้ค่า Firepower แบบเต็มนะครับแล้วก็ Anti Air เน้นกระบอกนี้เพราะว่าจะเพิ่มค่าความแม่นยำให้กับ Battleship อีกนะครับเพราะว่า Battleship โดยทั่วไปแล้วมันจะยิงไม่ค่อยแม่นถึงเบลารุสจะมีค่าความแม่นยำในระดับที่พอใช้ได้ก็ตามนะครับก็ควรเพิ่มไปอีกสักนิดนึงแล้วก็เกียร์เสริมนะครับอันนี้ก็เป็น combo นะครับกระสุนขาวกระสุนดำนะครับเพราะว่าไม่ได้มีข้อด้อยส่วนอื่นแล้วเบลารุสสามารถใช้ combo เซตนี้ได้เลยนะครับนี่ถือว่าประมาณนี้ละกันสำหรับเบลารุสนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นระดับกลางที่ยังงงๆเรื่องเกียร์อยู่นะครับอันนี้ถือว่าพี่แนะนำเกียร์ตามนี้นะครับ ลำอื่นพี่จะมาเจาะวันหลังนะครับให้ดู tier ก่อนนะครับสำหรับคีรอฟนะครับคุณอุซงิให้อยู่ tier หนึ่งนะครับแล้วก็ทารินคุณอุซงิให้อยู่ tier ศูนย์เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลังนะครับ มาดูเรือระดับ elite กันบ้างนะครับคุณอุซงิให้กอมกี้อยู่ tier สี่นะครับ แล้วก็เกรมยัชชี่นะครับอยู่ tier ห้าเช่นเดียวกับมูมังส์นะครับ ส่วนปาเมียสเมียคูริยานะครับที่ได้รับการ retrofit นะครับอันนี้จัดให้อยู่ tier ศูนย์เลยนะฮะกระโดดมาจาก tier ไหนเนี่ยคุ้นๆเหมือนจะเคยอยู่ tier สามหรือ tier สี่มาก่อนนะครับนี่คือข้ามโลกมาเลยนะฮะเนี่ย และนี่คือตาราง tier ใหม่ของคุณอุซางินะครับก็ลองดูกันคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการฟาร์มต่อนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับจะมีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะเป็นกรอบโปรไฟล์ใหม่นะครับวิธีการทำนะครับต้องทำให้ได้ สามพัน แต้มนะครับ สามพัน แต้มเนี่ยมาจากสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือได้จากเรือใหม่ที่ทำการ limit break จนได้แต้มเต็มนะครับถ้าเป็นระดับ super rare จะได้หกร้อยแต้มนะครับถ้าเป็นระดับ elite จะได้สี่ร้อยแต้มนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือจะใช้เรือสี่ลำนี้นะครับก็มีเชฟฟิลด์ฮอนเน็ตนะครับซาราโตกะรวมถึงแอปโลล่าด้วยนะครับแอปโลล่าไปฟาร์มที่ด่าน ดี สาม หรือด่าน บี สาม นะครับสิบรอบนะครับเรือพวกนี้ต้อง limit break เต็มด้วยนะแล้วก็ซาราโตกะอยู่ที่ด่าน บี สอง นะครับแล้วก็ด่าน ดี สอง ฮอนเน็ตอยู่ที่ด่าน เอ สาม นะครับแล้วก็ ซี สาม เชฟฟิลด์อยู่ที่ด่าน เอ สอง แล้วก็ ซี สอง นะครับก็คือสามารถขาดได้เพียงเก้าร้อยแต้มนะครับเพราะว่าแต้มทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ สามพันเก้าร้อย แต้มถ้าอยากได้กรอบต้อง สามพัน แต้มเป็นต้นไปนะครับ เรื่องของน้องกอมกี้นะครับก็มีของรางวัลจนถึง หนึ่งแสนเลยนะครับซึ่งถ้าได้ หมื่น เนี่ยก็ได้น้องกอมกี้แล้วนะครับพี่แนะนำให้ไปถึงสัก ห้าหมื่น แต้มนะครับ ห้าหมื่น แต้มถือว่าของรางวัลกำลังคุ้มอยู่มีแปนลุงอยู่ตรงนั้นนะครับ และนี่คือของรางวัลที่อยู่ใน shop ทั้งหมดนะครับพี่แนะนำให้เป็นเกรดนะครับเกรด S เกรด A แล้วก็ B กับ C ไม่ได้เขียนลงนะครับก็คืออันที่เหลือๆเนี่ยถ้ามีแต้มก็ลองดูแล้วกันว่าอยากได้อันไหนนะครับแต่ของที่ห้ามพลาดเลยถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทารินจากตู้กาชานะครับหรือว่าไม่ drop มาซื้อที่นี่นะครับก็คือ แปดพัน แล้วก็อันที่สองนี่หาช่องทางอื่นไม่ได้แล้วแล้วห้ามพลาดเลยนะครับถึงถ้าไม่ได้เล่นเลยนะ เอา สองพัน แต้มมาซื้อซะนะครับ Twin หนึ่งสามศูนย์มิลลิเมตรของโซเวียตนะครับนี่เป็นปืนของเรือพิฆาตที่เป็นกระสุน normal แบบพิเศษนะครับถือว่ายิงเกราะ medium แล้วก็เกราะ normal แรงมากๆนะครับแต่ว่าจะยิงเกราะ heavy ไม่เข้านะครับตอนนี้ถือว่าได้เป็นกระบอกที่สองแล้วถ้าพลาดกิจกรรมนี้ไปอนาคตคงจะมาให้แลกแต้มสักวันนึงนั่นแหละนะครับแต่ว่าซื้อได้ซื้อก่อนนะครับตอนนี้ถ้าเคยผ่านโซเวียตครั้งที่หนึ่งมาก็จะมีคนละสองกระบอกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเหมาเลยนะครับก็คือแปลนเรือวิจัยนะครับถ้ารวมๆที่เป็นระดับ S นะนี่ก็ สามหมื่น กว่าแล้วนะครับ แล้วก็ที่เป็นระดับ A ที่พี่ให้นะครับก็จะมีพวกเงินนะครับพวกน้ำมันพวกอาหารในดอมนะครับรวมถึงผาดม่วงนะครับจริงๆผาดม่วงถ้าเป็นน้องผู้เล่นใหม่ควรจะซื้อให้หมดนั่นแหละแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจริงๆไม่ต้องแนะนำผู้เล่นเก่าก็ได้นะรู้อยู่แล้วนะครับอย่างผาดเอาไว้ตีเกียร์เสริมเนี่ยมันหายากมากนะครับไม่พอใช้นะครับ ดังนั้น ห้าหมื่น เนี่ยของดีๆจะเหมาร้านได้หมดนะครับแต่ถ้าเป็น เออถ้าไม่ถึงเนี่ยก็ลองคิดดีๆว่าจะเอาอะไรให้มันคุ้มนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเกียร์เนี่ยห้ามพลาด แล้วก็นี่คือของรางวัลทั้งหมดนะครับ รวมถึงแต้มที่อยู่ในแต่ละด่านนะฮะ ในด่าน normal เนี่ยมันก็จะได้แต้มคูณสามในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มีด่าน special ด้วยเป็นด่าน เอส พี เนี่ยได้ แปดร้อย วันละรอบนะครับ แต่ว่าด่าน เอส พี มันก็จะโหดนิดนึงนะ ก็อย่าลืมผ่านด่าน ดี สาม ด้วยนะครับ ด่าน ดี สาม ก็จะได้แท่นนะครับ แท่นนี้ก็เป็นเหมือนคอลเลกชันหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมทำสามดาวนะครับ สามดาวในโหมด normal ก็ได้นะครับ ก็จะได้ของรางวัลในส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็มาดูของฟาร์มกันบ้างนะครับสำหรับคนที่พลาดเกียร์ของ กันกุดไปนะครับ กันกุดเนี่ยมันจะมีปืนนี้ติดมาแต่เริ่มนะครับ แต่บางคนไม่เห็นค่ามัน เผลอไปย่อยมันนะครับ สามารถฟาร์มได้ที่ด่าน เอ สอง นะครับ ก็คือปืน triple สามศูนย์ห้ามิลลิเมตรสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ตีบวกเจ็ดได้ให้กันกุดใส่นะครับ แต่ถ้าสักวันหนึ่งกันกุดกลับมาเนี่ย ถ้ากาชากันกุดไม่ต้องห่วงนะครับ มันติดกับน้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ด่าน บี สาม และด่าน ดี สาม จะมีทาริน drop นะครับ ทารินเนี่ยก็จะ drop เฉพาะบอสเท่านั้น ใครที่เลเวลไม่สูงอยากได้ทารินวนที่ด่าน บี สาม ก็ได้นะครับ และด่าน ซี สอง เนี่ยพี่ก็ถือว่าเป็นด่านที่พี่แนะนำเหมือนกัน เพราะว่า สี่ รอบเท่านั้นบอสก็จะเกิดนะครับ มันฟาร์มแต้มได้เร็ว แล้วก็สตูอยู่เลเวลประมาณสักเจ็ดสิบกว่าๆไม่โหดนะครับ ถ้ามาได้ก็ควรมานะ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็น่าวิ่งอยู่นะครับ ถามว่าอะไรที่น่า drop น่าฟาร์มนะครับ ก็คือผ่านม่วงนั่นเองกับแต้มนะครับ แต่ของอื่นๆเรืออื่นๆที่อยู่ในนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แล้วก็ที่ด่าน ดี สาม นี่ถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ติดตรงที่ว่าสตูอาจจะโหดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สตูแถวนี้เลเวลประมาณสักร้อย ร้อยห้าอะไรประมาณนี้นะครับ ที่นี่จะมีปืนพิเศษนะครับ เป็นเกียร์ limited สำหรับกิจกรรมโซเวียตเท่านั้น เคยมีมาครั้งหนึ่ง อันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สองนะครับ ก็คือ triple หนึ่งห้าสองมิลลิเมตร Mark Five นะครับ อันนี้ทางซ้ายนะครับ triple หนึ่งห้าสองมิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นปืนของโซเวียตนะฮะ เป็นปืนลาดตระเวนเบากระสุน เอช อี นะครับ ไอของเดิมเนี่ยที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะก็คือ triple หนึ่งห้าห้ามิลลิเมตรนะครับ อันนั้นคือทางขวา สังเกตว่าทางซ้ายจะยิงเบากว่านิดนึงนะครับ แต่ยิงเร็วกว่า เรือลำไหนที่ต้องการเน้นท่าติดชุดพิเศษเร็วๆอ่ะ ทางฝั่งซ้ายน่าสนใจกว่านะครับ แต่ทางฝั่งขวาถือว่าเป็นมาตรฐานละกัน มันมีอีกกระบอกหนึ่งที่ยิงเร็วมากๆเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งห้าสองของวิจัยนะครับ อันนั้นน่ะยิงได้ไกล ยิงได้เร็วนะครับ แต่ได้ค่า firepower แค่ สามสิบ เท่านั้นเอง อีก สิบห้า มันกลายเป็น anti-air นะครับ ของวิจัยเนี่ยคือเน้นยิงเร็วนะครับ ดี พี เอส ดีนะก็ยิงไกลนะครับสำหรับคนที่อยากได้ค่า firepower เต็ม ก็เลือก สอง กระบอกข้างบนนะครับ สอง กระบอกเดิมๆของเรานี่แหละนะครับ ทางฝั่งซ้ายก็จะยิงเร็วกว่านิดนึง ดังนั้นควรฟาร์มนะครับ ถือว่าเป็นเกียร์ limited ถือว่าเป็นทางเลือกเวลาเลือกใช้งานเลือกใช้เกียร์นะครับ แล้วก็มันจะหาช่วงเวลาอื่นไม่ได้แล้ว ก็ฟาร์มได้ที่ด่าน ดี สาม นะครับ ช่วงนี้ก็วนกันตรงนี้รัวๆนะครับ มาดูทีมฟาร์มของพี่นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยก็คือให้ไปอุดที่ทีมบอสนะครับเอาค่า status ของด่านนี้ให้มันครบอ่ะแล้วทีมฟาร์มทีมตีม็อบเนี่ยอันนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการใช้น้ำมันไงทีมตีม็อบพี่ใช้ battleship ที่มีท่ายิงกระสุนชิ้นพิเศษดีๆสักหนึ่ง หนึ่งลำนะครับแล้วก็กองหน้าพี่ใช้เป็นเรือพิฆาตที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็อาจจะมี skill เอาตัวรอดดีๆสักลำหนึ่งอ่ะอันนี้ใช้ซูซูสกินะครับ ก็อย่าลืมเกียร์สำหรับ โจมตีเรือน้ำด้วยนะครับเพราะว่าเรือน้ำเยอะพอสมควรนะครับถ้าเราไม่จัดการเรือน้ำเนี่ยเดี๋ยวกองหลังจะเสียเลือดเยอะไปจะไม่ถึงม็อบที่หกนะครับ เหมือนสิ่งที่ต้องระวังที่พี่เตือนไว้ข้างล่างนะครับไซเรนค่อนข้างจะดุมากนะครับสิ่งที่จะสามารถจัดการไซเรนได้มันมีวิธีไหนบ้างหนึ่งก็คือจัดการให้เร็วจบให้เร็วนะครับการยิงเร็ว battleship ที่ยิงเร็วๆหรือ battleship ที่ยิงฟรีได้ก็จะช่วยให้กองหน้ามีความอยู่รอดสูงขึ้นนะครับรวมถึงพวก เรือพิฆาตหรือว่าเรือลาดตระเวนเบาที่มีตอร์ปิโดแรงๆเนี่ยจะเล่นมือจัดมันเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือพี่ auto นะฮะมันได้ อันนี้คือเกียร์มันดีนิดนึงไงแล้วก็เรือก็เลเวลถือว่าอยู่ในระดับที่ สูงกว่าศัตรูแล้วนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือเรือดำน้ำนะครับพี่แนะนำน้อง อู สี่เจ็ด นะครับอันนี้คือใช้ลำเดียวเลยประหยัดน้ำมันมากนะครับถ้าสมมุติว่าเอาสั่งมาแจมเนี่ยใช้น้ำมันแค่สี่เท่านั้นเองแล้วก็ น้องมาคนเดียวน้องเก่งนะครับน้องเก่งมาก ก็ถือว่าเป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับไอ้ที่พี่สำคัญจริงๆก็คือไซเรนของศัตรูเนี่ยคือจบยังไงให้มันเร็วที่สุดพี่แนะนำให้เอาเรือน้ำมาด้วยนะครับอันนั้นคือหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรือน้ำของศัตรูนะครับอย่าลืมพกเกียร์ต่อต้านเรือน้ำมาด้วยนะครับไม่งั้นกองหลังเราจะจมแบบงงๆนะฮะ ก็ลองเอาไปปรับกันดูแล้วกันอันนี้คือของพี่เนี่ย auto สบายๆ auto ชิวๆนะครับอันนั้นแต้มมันจะมาค่อนข้างเยอะมากควรใช้ระบบ auto ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับถ้าน้องมีคำถามหรือว่าจัดทีม auto ยังไงก็ไม่ดีเลยใช้น้ำมันเยอะเหลือเกินแล้วก็ไปไม่ถูกนะครับ สอบถามพี่มาใน Facebook แล้วกันเผื่อพี่จะช่วยอะไรได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันอื่นๆเพราะว่า เดี๋ยวมีเรื่องคุยอีกเยอะเลยนะครับอย่างวันนี้ก็ยาวแล้วนะขนาดแค่รีวิวเรือลำเดียวเองนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องฟาร์มนี่ก็ปาก็ไปยี่สิบสองนาทีแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีคำถามก็เชิญได้เต็มที่นะครับขอให้น้องสนุกกับเกม Azur Lane นะครับเหลือเวลาอีกแปดวันใครที่ยังกาชาไม่สำเร็จยังไม่ได้เบลารุสยังไม่ได้ทารินยังไม่ได้คีรอฟนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับเรือม่วงไม่เป็นไรหรอกนะครับถึงพี่จะ เออบอกว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะเก่งก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มาจริงๆ อย่าฝืนนะฮะ มันจะเปลืองนะครับ มันจะเปลืองมากเลย ซึ่งอนาคตคงจะมีกิจกรรมใหญ่ๆ หรือกิจกรรม rerun อีกหลายกิจกรรมที่รอจ่ออยู่นะครับ ก็ก็เรื่อยๆแหละ ประมาณนี้ละกัน ขอให้น้องสนุกกับเกม Azur Lane นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนละกัน ถ้าขาดตกบกพร่องอะไร น้องๆก็สามารถเสริมได้เลยนะครับ สามารถแนะนำกันได้เต็มที่นะ รวมถึงเรื่องของการฟาร์มด้วยนะครับ ถ้าพี่พลาดอะไรไปก็จัดมานะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ